ก่อนเป็นของเดือนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะบวมขึ้นเนาะจะผิวแห้งมากขึ้นก็คือจะรู้ตัวเลยว่าอะเริ่มแหละเหวี่ยงนิดนึงอารมณ์หงุดหงิดง่ายแล้วก็สิวขึ้นอะไรประมาณเนี้ยคือสิวขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาของทุกเดือนเพราะว่าเราอะถ่ายแบบด้วยทำให้มีปัญหามากกว่าคนอื่นต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษปวดท้องก็ปวดมากค่ะก็คือจะปวดช่วงนี้เนาะเจ็บท้องหนักช่วงใกล้วันนั้นของเดือนจะมาส่วนใหญ่จะมาตรงนะคะแต่ก็จะมีช่วงที่เราพักผ่อนไม่เพียงพอด้วยก็ทำให้มันเลื่อนไม่ตรงวันตัวช่วยใช่ไหมคะเปิด Facebook เนาะไปเจอตัวหนึ่งก็คือสมุนไพรเหมือนราก30รู้สึกว่ามันดีขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากเนาะก็ต้องลองทานไปเรื่อยๆรู้สึกว่าด้านในมันคงจะดีขึ้นเพราะว่าผิวเราอะใสขึ้นแล้วก็สิวลดลงแบบเห็นได้ชัดอันนี้คือมันดีเลยตอนนี้ก็มาปกติค่ะรู้สึกว่าไม่ได้มีผลข้างเคียงใดๆแล้วก็เป็นผลดีต่อเราด้วยซ้ำใครมีปัญหาด้านฮอร์โมนผู้หญิงแบบฟองเนี้ยฟองก็แนะนำให้ทานสมุนไพรราก30ดูเนาะก็อยากรู้ว่ามันก็ดีจริงๆนะลองทานดู
ใครๆก็กินรากสามสิบ